ท่านพุทธทาสคนที่16 ได้แก่ ณัชชานะครับณัชชา
ค่ะ
ฟ้าเชิญครับ
คำถามนะคะก็คือทำไมการเช่าพระถึงเรียกว่าการเช่าพระค่ะเพราะว่าการที่คนเราไปเช่าพระมาคือการเราจ่ายเงินเพื่อที่จะได้พระมาครอบครองเป็นของตัวเอง ทำไมถึงไม่เรียกว่าการซื้อขาย คำถามค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ นะเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเรามากอ่ะกลุ่มที่จะตอบ เดี๋ยวคุณสุ่มกันนะ อันนี้ได้แก่กลุ่มหมายเลข4ครับ กลุ่มหมายเลข4ได้แก่กลุ่มของ หลวงพ่อเทียนครับ ตอบเองหรือให้ครูซูม หลวงพ่อเทียนครั้งที่1
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับเปิดหน้าได้ไหมลูก
เปิด
อยากเห็นหน้า
เปิดอยู่นี่ค่ะ
โอเคโอเคคือเจอแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ คือคิดว่าที่ใช้คำว่าเช่าไม่ได้เอ้ยที่คิดว่าที่ใช้คำว่าซื้อขายไม่ได้ค่ะเพราะว่า
นัชชา
เป็นวัตถุมงคลนะคะจะซื้อขายกันไม่ได้เพราะว่าเหมือนทำให้ความศักดิ์สิทธิ์สูญหายไปค่ะจากการถามแบบญาติผู้ใหญ่มาตอนเด็กๆอะค่ะแล้วก็เขาคิดว่าการเช่าเป็นการเลี่ยงคำบาลี ก็เลยทำให้ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิมค่ะแบบไม่บาปแล้วก็ เป็นคำที่เหมาะสม กับการใช้กับวัตถุมงคลเช่นพระพุทธรูปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคครับน่าสนใจครับ นะต่อไปนะครับต่อไป กลุ่มถัดไป หนึ่งไปแล้ว กลุ่มที่5ครับ กลุ่มที่5ได้แก่กลุ่มของ ธรรมกายครับเรียนเชิญครับ ทำไมการเช่าพระจึงเรียกว่าการเช่าถ้าที่จริงจ่ายตังค์นะ กลุ่มธรรมกายครับเรียนเชิญครับ มีไหม ไม่มีผู้ส่งแล้วนะ
ค่ะมีค่ะมีค่ะ
มีโอเคมีครับ
ค่ะก็คือคิดว่า วัตถุมงคลนะคะเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นแบบเหมือนเป็นสมบัติผลัดกันชมอะค่ะคนที่มีเงินก็เช่าไปครองคือเหมือนเขาอาจจะนิยามว่าแบบ สิ่งนี้ไม่มีใครครองได้ถาวรตลอดไปอะค่ะเป็นแบบคล้ายๆกับเช่าผลัดกันเช่าสลับกันไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม นะครับ ก็สิ่งนี้ไม่มีใครครองเลยผลัดกันเช่าสลับกันไปเนาะนะครับคนแรกบอกว่าเพื่อเลี่ยงนะครับเลี่ยงคำบาลีนะครับจะได้ดูศักดิ์สิทธิ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไป กลุ่มถัดไปกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองได้แก่กลุ่ม ของใคร กลุ่มที่สองหลวงพ่อประโมทครับ เอ๊ะใช่ปะ กลุ่มที่สองหลวงพ่อประโมท เชิญครับ
ก็คือว่าเนื่องจากในอดีตนะคะ อาจารย์ พระเครื่องพระบูชานั้นอ่ะมันเป็นของสูง คนเขาก็เลยสร้างขึ้นด้วยความศรัทธา แล้วก็สมัยก่อนอ่ะ เรายังไม่มีเงินที่เราใช้แลกเปลี่ยน ค่ะแต่เขาอะให้กันด้วยความเต็มใจ แต่ว่าพอมันมีเงิน การที่เราจะใช้คำว่าซื้อขายพระเนี่ยมันก็ไม่สมควร เขาเลยไปเลี่ยงใช้คำว่าเช่า หรือว่าอีกกรณีหนึ่งเขาก็เลยใช้เลี่ยงคำว่าบูชาแบบบูชาพระมาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ต้องพึ่งอาจารย์แล้วล่ะครับอาจารย์ครับเรียนเชิญอาจารย์เลยครับ
ผมว่านิสิตนี่ก็ถือว่าตอบตรงประเด็นนะครับที่จริงไม่มีอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกความชาญฉลาดของบรรพบุรุษเรา ในการที่รู้จัก ใช้สมมุติบัญญัติ ตรงนี้เขาเรียกสมมุติบัญญัติ เป็นการบัญญัติศัพท์ขึ้นมานะครับเพื่ออะไรเพื่อความเหมาะสม นะความเหมาะสมเพราะฉะนั้นที่พูดเหมาะสมคืออะไรเหมาะสมก็คือว่า เป็นเรื่องของความเคารพเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องของสิ่งที่เรา ให้ความ นับถือบูชานะฮะฉะนั้นก็ บัญญัติศัพท์ขึ้นมานะฮะใช้ให้มัน รู้สึกว่ามี กาลเทศะเหมาะสม เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า จะเป็นเรื่องในทางธรรมที่มากมายแต่ว่าการใช้คำปุ๊บเนี่ยเป็นไงจิตของเราเนี่ยนะนั้นเป็นความชาญฉลาดนะถ้าใช้คำว่าซื้อขายกับเช่าจิตของเราเป็นไง มีความรู้สึกที่ต่างกันไหมเพราะฉะนั้นหลักพุทธศาสนาจึงบอกอารมณ์ที่ต่างกัน นะก่อให้เกิด ระดับจิตที่ตอบสนองต่ออารมณ์ที่ต่างกันที่แตกต่างกันเห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความชาญฉลาดถ้าบอกว่าซื้อขายจิตเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าบอกว่าเช่าออกจิตเป็นอีกแบบหนึ่ง ใช่ไหมผมถึงบอกว่าอันนี้คือความชาญฉลาดที่รู้จักกาลเทศะบุคคลชุมชนเราเขาเนี่ยก็คือหลักของการบัญญัติศัพท์ขึ้นมานะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จิตเจตนาของเราคืออะไรล่ะ เห็นไหมเจตนาเพื่อการน้อมการลำลึกเห็นไหม เพื่อเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ก็ถือว่า
หาไม่เจอ
ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยกุศลเจตนาเห็นไหมหรือประกอบด้วยอกุศลเจต